นี่นะครับ ของเดิมมันห้านิ้ว แต่ของใหม่สอง เจ็ดนิ้ว สูงขึ้นอีกสองนิ้วนะครับ ใส่ตรงนี้ โอเค ใส่ได้ก็ต้องยก ตูดขึ้นก่อนนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา ยก ยกขึ้นนะครับ แบบ ให้มันล้อลอยนะครับลอยแบบ ไม่หมุนได้นะครับลอยแบบแตะๆพื้นหน่อยนะครับ ซับนะครับ เบอร์สิบเก้า นี้ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ นี่เวลาสั่งซื้อนะครับ ให้สั่งซื้อตรงแตงแหนบหลัง Isuzu D-Max ที เอฟ อาร์ นะครับ ที เอฟ อาร์ เจ็ดนิ้วนะครับ ถ้า สองพันยี่สิบ จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้ สองพันสิบเจ็ด นะครับ พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมครับ แหนบจะดีดขึ้นนิดนึงนะครับ อย่าลืมบูทนะครับ บูทในหูแหนบ เช็คดูด้วยนะครับ นี่สภาพยังดีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีปรับแหนบลงมานะครับ เพื่อให้มันลงมารับกับตัวตรงเตงนะครับ เพราะว่าแหนบเราจะดีดขึ้น นี้ปรับลงมานะครับ เพื่อให้ใส่ตรงเตงได้นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ สำหรับการใส่โตงเตงหลังนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำคนเดียวนะครับ สามารถทำได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้บ่าวหนองคาย Channel ด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยครับ สวัสดีครับ